อู้หูใครจะชนะ ใครจะชนะยกแรก วันนี้นะครับก็อยู่ที่สวนยางนะครับหูบรรยากาศดีๆนะครับ มีลมมีแดดอ่อนๆนะครับโอ้โหวันนี้เหมาะกับการเล่นเบย์เบลดเลย ไปเล่นกันเลย เตรียมมาแล้วนี่สนามพกมาด้วย พกมาด้วย มีน้องคนนึงนะครับ ขอมาตั้งนานแล้วนะครับ ขอให้เล่นสไปเดอร์แมนกับวิซาร์ดแอโรนะครับสไปเดอร์แมนจะเป็นของปลอมแบบนี้นะครับ ส่วนวิซาร์ดแอโรจะเป็นของแท้นะครับ และก่อนที่เราจะมาเล่นนะครับ เราจะเตรียมสนามก่อนนะครับ กลางสนามเรียบร้อยครับสไปเดอร์แมน วิซาร์ดแอโร เมื่อสองตัวนี้มาเจอกัน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เราจะชูตพร้อมกันสองตัวแบบนี้นะครับ ยกแรกเรามาเริ่มกันเลย อู้หูใครจะชนะ ใครจะชนะ ยกแรก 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนิ่งกริบเลย นิ่งทั้งสองตัวเลย อู้อู้หมุนนานมากเลย อู้ อู้ โอ้โห วิซาร์ดแอโรเป็นฝ่ายชนะครับ ยกแรกครับ มาชมกันยกที่สองครับ เริ่มเลย อู้หูยังได้ยังได้ วิซาร์ดแอโรตกร่องไปแล้ว อู้หูสไปเดอร์แมนชนสไปเดอร์แมนชน วิซาร์ดแอโรวิซาร์ดแอโรเป็นไงเป็นไง ใครจะชนะ เอ้า โอ้โห ยกที่สองครับ วิซาร์ดแอโรเป็นฝ่ายชนะครับผม มาชมกันยกสุดท้ายครับผม ยกที่สามครับผม มาเลย เอ้า อู้หูวิซาร์ดแอโรอ้าว ตายแล้ววิซาร์ดแอโรไปแล้ว ยกที่สามสไปเดอร์แมนเป็นฝ่ายชนะนะครับผม ยกที่สี่นะครับ เป็นยกตัดสินนะครับ ผมแถมให้ยกหนึ่งนะ เริ่มเลย อู้อู้อู้ อู้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเป็นไง โอ้โห วิซาร์ดแอโรเป็นฝ่ายชนะครับผม สรุปแล้ววิซาร์ดแอโรชนะมากกว่าสไปเดอร์แมนนะครับผม